ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ราศีสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
มาดู
เรื่องการงานของชาวราศีสิงห์มาดูไพ่กันเลยค่ะ เทพพุทธ ความไม่เที่ยง พระอสุรินราหู การงานของชาวราศีสิงห์เป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มต้นเดินทางพบปะผู้คนที่ช่วงที่คุณต้องทำงานหนักหักโหม ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลสุขภาพเหมือนก่อน คุณมีภาวะความเครียดวิตกกังวลนะคะ อึดอัดใจแหละ ให้คุณมีเพื่อนร่วมงานที่เก่งและมีศักยภาพ สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้เป็นอย่างดีแต่ต้องลดการพูดกระแทกแดกดันประชดประชันนะ คุณนำประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเรื่องที่ไม่ดีนำมันมาปรับเปลี่ยนแก้ไขพัฒนานะ เพื่อให้งานของคุณได้ผลเป็นอย่างดีนะ รวมต้องผู้ใหญ่ภายในองค์กรหรือผู้บังคับบัญชาเพื่อสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะคะ
เรื่อง
การเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มาดูไพ่กันเลยค่ะ ท้าววิรูปักษ์เทพพระศุกร์เทพพระอังคาร เรื่องของการเงินเนี่ยช่วงเวลาที่คุณหาเงินง่ายใช้เงินคล่องดีหากท่านใดที่เคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการใช้เงินหนักหน่วงมาแล้วเนี่ยจะมีสติมั่นให้รู้ว่าเออมันควรจะต้องอดออมนะแต่หากท่านใดในทางกลับกันเนี่ยติดในกิเลสลุ่มหลงในการใช้เงินเช่นกินเที่ยวดื่มเจ้าชู้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ดีคุณก็จะหมดไปเช่นแล้วคุณก็จะนั่งเครียดนะหมุนเงินเลยว่าเอ้ยจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ดีการเงินของคุณมีให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยคล่องมือดีนะคะ
เรื่อง
โชคลาภของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มาดูไพ่กันเลยค่ะนะคะท้าวเวสสุวรรณนะทศกัณฐ์ออกรบข่งเบ้งนะข่าวดีเลยว่าคุณมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคทางด้านการเงินและโชคลาภเสริมบารมีโดยการขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะให้ท่านประทานพรให้นะคะอย่างอื่นหากว่าคุณได้เลขในดวงใจแล้วเนี่ยวางแผนดีๆนะคะอย่าเล่นหลากหลายช่องทางหรือเล่นหลายตัวมากซะจนเกินไปเลขที่เด่นของชาวราศีสิงห์นะคะสอง และหกค่ะเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์นะมาดูไพ่กันเลยค่ะนะเทพธิดาแมงป่องพระลักษมีพระแม่ปราวตีเป็นช่วงเวลาที่คุณดูแลกันเป็นอย่างดีประหนึ่งคนในครอบครัวนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิ่งที่ต้องกังวลเป็นเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือคุณแม่หมั่นดูแลท่านอย่างใกล้ชิดนะคะประหนึ่งเหมือนตอนที่ท่านดูแลคุณตอนเด็กนะคะเรื่องความรักไม่มีอะไรมากดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะเรื่องสุขภาพของชาวราศีสิงห์เนี่ยค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะพระรามกับนางสีดานะพระเทวฤาษีพระขันธกุมารนะระวังโรคเก่าโรคเดิมที่คุณเคยเป็นตั้งแต่เด็กนะจะกลับมาอีกครั้งในช่วงวัยนี้หมั่นดูแล เรื่องอาหารการกินนะคะหาอาหารเสริมดูแลระบบย่อยอาหารกับหัวใจหมั่นดูแลสุขภาพนะคะ อย่าหักโหมเรื่องการงานมากจนเกินไป
กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องกันนะคะ คุ้มครองคนดี